อ่ะก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อนะครับ ในขณะนี้นะครับนะ ก็มีแนวทางนะครับล่างตรงๆนะครับ2คู่นะครับสถิติ5งวดติดนะครับ FC ก็เอามาเป็นแนวทางให้ FC ได้ดูกันนะครับนะ ส่วนนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ แล้วก็หลัก10ล่าง 2 ตัวนะครับนะ จับชุดคู่แล้วก็จะได้2คู่ด้วยกันนะครับ FC นะ ส่วนสูตรวิธีคิดวิธีทำนะครับ ก็จะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ เหมือนเดิมนะก็ดูกันให้จบนะครับนะ ก็ขอชี้แจงนะสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับนะกดไลค์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ เวลา ที่แอดได้ลงข้อมูลให้เด้อนะ กับสูตรหลัก สูตร2ตัวล่างตรงๆนะครับนะ ครับเป็นสูตรล่างตรงๆนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเด้อ จะใช้ก็พิจารณากันด้วยนะครับนะ
นี่เนี่ยวาง
เดี๋ยวมาดูงวดแรกกันนะครับ ที่เราคำนวณได้นะ ก่อนที่จะดูนะครับ เดี๋ยวดูคำเตือนนะครับคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะ คำเตือนนะครับ เป็นเพียงการทดสอบสถิติผลออกรางวัลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ผลรางวัลล่วงหน้านะครับ จะออกอะไรเนาะ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณที่กดติดตามนะรับเข้ารับชมนะ สำหรับ FC ที่อยากจะเข้ากลุ่มเพื่อดูแนวทางนะครับ รับชม ชุดสรุปพิเศษแอดไลน์พิมพ์ S นำหน้า309 PKGOE นะครับบ้านมั่งมี666นะครับแอดไลน์ไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยสอบถามได้นะครับเด้ออ่ะ มาดูในส่วนของ แนวทางตรงนี้กันนะครับนะ เอามาดูงวดแรกนะครับ หลัก10ล่างเราคำนวณได้ที่1กับ5นะครับ หลักหน่วยได้7ตัวเดียวนะครับหลักหน่วยได้7ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลนะครับที่ได้17นะครับ เข้าเป็นงวดแรก เข้าชุดคู่17นะครับ หลัก10เข้าที่เลข1หลักหน่วยเข้าที่เลข7เป็น งวดแรกนะครับ FC เดี๋ยวไฮไลท์ ไปพร้อมนะครับ มาต่อในงวดที่2นะครับ หลัก10ได้6กับ0นะครับ หลักหน่วยได้0ตัวเดียวนะฮะจับคู่ชุดเป็น60 00นะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับ FC 60 ขอชุดนี้ครับ60หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข0เป็นงวดที่2นะครับ มาดูงวดที่3นะครับ หลัก10 4กับ8หลักหน่วยเลข2ตัวเดียวนะครับจับคู่ชุด42 82นะครับมาผลรางวัลที่ได้42ก็ตามนี้เลยครับหลัก10ล่างก็จะเป็นเลข4เนาะ หลักหน่วยล่างเป็นเลข2จับคู่ชุด42 82เข้าที่42นะผลรางวัลก็42นะครับ เป็นงวดที่3สูตรนี้สูตรใหม่5งวดติดนะครับนะ ก็ฝาก FC พิจารณากันด้วยนะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้ด้วยเอามาดูในงวดถัดมา คำนวณได้3กับ7นะครับหลัก10ล่างนะหลักหน่วยล่างตัวเดียวเลข1จับคู่ชุดเป็น3171นะฮะ ผลรางวัลที่ได้นะครับก็คือ31หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข1เข้าเป็นงวดที่4นะครับต่อกันเลยนะครับนะ มาดูในงวดที่5ล่าสุดที่ผ่านมานะครับในของวันที่1กรกฎาคม2567นะครับ หลัก10ได้4กับ8นะครับหลักหน่วยได้9ฮะจับคู่ชุดเป็น49 89นะครับ ผลวันที่ได้นะครับ89 89ก็มีนะครับ89หลัก10เลข8หลักหน่วยเลข9นะครับนะ ก็สถิตินะครับ5งวดติดนะ5งวดติดนะครับ FC ก็เอามาให้ชมพิจารณากัน เป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะครับนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยเดียวกัน ทีนี้เราไปดูในส่วนของสูตรการคำนวณนะครับ สูตรการคำนวณนะ ก็ตามที่แอดได้ทำเครื่องหมายไว้ให้เลยนะครับนะบวกง่ายๆนะครับนะ แอดจะบวกเลยเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันนะครับเอา3มาตั้ง บวก5นะครับ บวก8บวก9บวก7บวก7บวก7บวก4คงที่นะครับ3บวก5เป็น8นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก9เป็น25 25ไปบวก7เป็น32 32ไปบวก7เป็น39 39ไปบวก7เป็น46 46ไปบวก4ได้0ได้0มันได้40นะครับเอาแต่ตัวหลังบวก4คงที่ครับได้4นะ ในส่วนของสูตร หลัก10นะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวลืม หลัก10ได้0กับ4นะครับนะ ได้0กับ4หลักหน่วยเราจะได้ตัวไหนล่ะมาดูครับบวกไปพร้อมๆกันเลยนะ ครับสูตรหลักหน่วยนะครับ ดึง4เข้ามาตั้ง บวก8 9 3เป็น27นะครับ7บวก8 7 3เป็น21บวก1คงที่ นี่คือคงที่นะครับ4บวก8เป็น12นะครับ12ไปบวก7เป็น19 19ไปบวก7เป็น26 26ไปบวก8เป็น34 34บวก1เป็น35 35ไปบวก1คงที่เป็น36ได้6ครับ หลักหน่วยล่างได้ตัวเดียวนะครับ FC เลข6จับชุดคู่ครับเป็น06จะมา06หรือเปล่า FC ก็ไม่มีใครทราบเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่การคำนวณกับสูตรใหม่เท่านั้นนะครับนะ ในส่วนของวันที่16นะครับ7 6 7นะ ก็ให้เป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกตามที่คำนวณหรือเปล่านะครับนะถ้ารู้ก็ไม่ต้องบอกใครหรอกเนาะ <laughs> นะครับฝากพิจารณาเป็นแนวทางกัน สำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ FC สวัสดีครับ